รับบทรักเมียหนึ่งวันนะคะ เป็นอะไร สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็มาอยู่กับจูนนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ จูนก็มี challenge นะคะ challenge ดีๆเลยมาให้พี่มินเล่นนะคะ ทุกคน ก็คือทุกคนก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าจูนอะซื้อรองเท้าสเก็ตให้พี่มินใช่ไหมคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ใช้หรือว่าได้ไปเล่นเลยนะคะ แค่ลองใส่เล่นๆดูเฉยๆนะคะ ทุกคนตอนนี้อากาศนะคะ ฝนก็จะตกแล้วนะคะ แต่จูนก็จะพาพี่มินไปนะคะ ทุกคนบอกเลย การเล่นสเก็ตครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกของพี่มินเลย จูนจะไปท้าพี่มินนะคะ เดี๋ยวมารอดูว่าจูนจะท้าพี่มินยังไงนะคะ ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปตามพี่มินกันก่อนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ มิน ว่างไหม ว่างไหม
อะไรอ่ะ
รองเท้าสเก็ต วันนี้เรามี challenge จะให้เธอทำวันนี้เรามี challenge จะให้เธอทำไปกับเรา
จะให้เล่นใช่ไหม
ไปกับเราก่อน
ยังเล่นไม่เป็นเลย
ไปกับเราก่อนไปเร็วๆเดี๋ยวฝนตกเร็วๆเอาไป <laughs> ใจง่าย ใจง่ายว่ะ ไปเร็วๆโอเค
กินน้ำก่อน
แล้วตามออกมานะ ตอนนี้นะคะ จูนก็พาพี่มินมาถึงในที่ที่จูนจะให้พี่มินทำ challenge เอ
แว้นมาหัวฟูเลยอ่ะ
อ หัวฟูนะคะ แว้นมานี่
โอ้ยอย่าโชว์รถไม่ได้ล้าง
สองล้อคู่ใจนะคะ ทุกคนก็โอเคไหนรองเท้าสเก็ต
เนี่ย
นี่นะคะ ก็คือรองเท้าสเก็ตนะคะ แล้วก็นี่นะคะก็คือพื้นที่ที่จูนจะให้พี่มินเล่นนะคะ ทุกคนจะบอกว่าความจริงอ่ะจะไปอีกที่นึงแต่ก็กลัวเล่นไม่เป็นไปขายหน้าเขา <laughs> ดูหัวฟูจริงๆนั่นแหละฝนก็จะตกอ่ะแกะแกะออกมา
ถึง safety มันจะดูเบลหน่อยแต่มินจะใส่
ค่ะแกะออกมา นี่นะคะ เราก็ได้เริ่มปฏิบัติการใส่ safety นะคะ ทุกคน <laughs> สีแฟตแฟตมากเลยอ่ะ อ่ะใส่ไปใส่ไป <coughs> รู้สึกยังไงบ้างถามหนิงก่อนรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไง
ไม่ไปขายหน้าตรงนู้นก็ต้องมาขายหน้าตรงนี้แหละเอาเหอะ
รู้หรือเปล่าว่าเขาจะให้เธอทำอะไรเธอรู้หรือยัง
ก็รู้แค่ว่าให้มาเล่นสเก็ตไงก็มาซื้อมายังไม่เคยเล่นเลยอ่ะ
รู้ไหมว่าการเล่นสเก็ตครั้งนี้เธอจะได้เงินรางวัล
ไม่หวังจะได้เลย
อ่ะเอาไหมล่ะถ้าได้เอาไหมล่ะ
ถ้าได้ก็เอาแต่ว่าไม่หวังเลยเล่นไม่เป็น
จูนอะจะมีกติกาอยู่นะคะว่ามีอยู่สามด่านด่านแรกนะคะชิงเงินรางวัลหนึ่งพันบาทถ้ามินทำได้รับไปเลยหนึ่งพันบาท อะไร อะไรบ๊ายบายใคร
หมา
อ๋อ ด่านที่สองนะคะถ้าพี่มินทำได้รับเงินไปสามพันบาทและด่านสุดท้ายเป็นด่านที่โหดมากๆนะคะทุกคนก็อาจจะไม่โหดนะก็แบบเด็กๆเขาเล่นกันนะคะบอกเลยด่านสุดท้ายถ้าทำได้ครบสามด่านเอาไปเลยหนึ่งหมื่น
อย่าหวังด่านอะไรเลยเอาศอกมาใส่เข่าแล้วตอนเนี้ย
<laughs> เอาเอาฟังไหมเนี่ยว่าถ้าทำได้ครบสามด่านรับไปเลยหนึ่งหมื่นบาท
เอาดีๆปะ
จริงพูดจริง
ไม่ได้ฟังอ่ะ
รับไปเลยหนึ่งหมื่นบาท
ไม่ใช่ มีด่านอะไรมั่ง พูดไปยัง
อ๋อมีสามด่านแต่ยังไม่ได้บอก
ยังไม่ได้พูดใช่ไหม
ยังไม่ได้บอกว่าทำอะไรบ้างเดี๋ยวรอเธอใส่
คิดว่าพลาด
safety ก่อน
เออรอ
โอเคเดี๋ยวรอพี่มินใส่ safety ก่อนนะคะทุกคน
ตอนนี้นะคะ มินกำลังใส่ safety อยู่ ถึงมันจะแบบกระลองกองแกงมินก็ต้องใส่เพราะ
กระลอง
<laughs> มินกลัว
กระลองกองแกงมันก็มันแค่สีมันเป็นแค่สี ห่วงแฟนนะคะทุกคนต้องมาใส่ให้แฟนก่อน
นนหมา
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ใส่รองเท้าสเก็ต safe รองเท้าสเก็ต safety นะคะก็เราจะมาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยนะคะเราจะไม่ให้ซ้อมนะคะทุกคน
โหยโหดอ่ะ
โหดมากบอกเลยจะได้ตังค์จากจูนนี่โหดมากนะคะกับเมียก็โหดนะคะทุกคน
ของมินยืนไม่ได้เลยนะ
ก็ เอาเอายืนให้ได้ภายใน ห้าวิอ่ะห้าวิพอ
โอ้ยกระจอก
เออกระจอกรับไปเลยหนึ่งพันบาทนะคะ
สองวิยังไม่ได้เลย กระจอกโอ้ย
เอาไปไปดูรอดูนะคะทุกคนว่าคุณพิมพิชาเขาจะเก่งแต่ปากไหมนะคะทุกคน รับกดรักเมียหนึ่งวันนะคะ อย่าทำขาเป็นเกียรติตำปาก หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ใกล้เกิน
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไหนบอกว่าห้าวิไง
เก้า สิบ เอาเอาเอาทำได้
โอ้ยลื่นอ่ะ
คุณเนาะ เอาเป็นว่าพี่มินทำได้เย่ฮะ
ตัง
เดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้จดไว้เลยให้แน่นอนไม่ไม่มีโกงนะคะทุกคน
มันลื่นอ่ะจะเดินยังไงวะ
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะด่านแรกผ่านไปแล้วนะคะแต่ว่าพี่มินยังลุกขึ้นยืนไม่ได้นะคะทุกคนมาจับมือเขา จับเขา อ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชอหวานสักหนึ่งที ก็ด่านแรกผ่านไปแล้วนะคะทุกคนรับเงินไปนะคะหนึ่งพันบาทด่านที่สอง เฮ้ยจับดีๆด่านที่สองจูนจะตั้งจุดนะคะทุกคนตั้งจุดให้พี่มินจากจุดนั้นมาจุดนี้อะไรประมาณนี้นะคะจูนเตรียมกลวยไว้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวจูนจะอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทุกคน เขายืนได้ว่ะเขายืนได้ว่ะสาสาบานไหมว่านี่คือครั้งแรกฝนกำลังตกเลย
สาบานครั้งแรก
<laughs> โอเคเดี๋ยวจูนเอากลวยก่อนเอากลวยก่อนแล้วกันนะคะทุกคน นี่นะคะเป็นกลวยที่จูนเตรียมมานะคะทุกคนจูนจะวางไว้อ่ะจุดนี้ ให้พี่มินเดินจากจุดนี้ มาจุดนี้ เอาแค่นี้พอนะคะง่าย น่าจะประมาณเมตรหนึ่งได้ไหม
เกินเมตรละสองเมตรกว่าแล้วเนี่ย
เอาเหรอเออสำหรับคนมือใหม่นะคะทุกคน สามพัน บาทถ้าเธอทำได้เธอเอาไปเลย สามพัน บาทเอา
ขี้โม้อ่ะ
มาเอากล้องมาดูดิดูท่านั่งถ่ายดิ <laughs> นี่คือท่านั่งถ่ายนะคะทุกคนไปลุก สู้ไหม สู้ไหม
เขิน
เขินอะไร
อายอ่ะ
มาเร็วๆลุก สามพัน บาทรอคุณอยู่ลุกมา
เลยอ่ะ
เป็นอะไร เป็นอะไร โอ้ยนะ เมียกู
โอ้ยร้องทำมันเนี่ยเลยเมื่อกี้
ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
รู้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ถาม
ไป
เออเออเดี๋ยวจะ
ไปเลย
เออเดี๋ยวเคลียร์ออกลูกเดี๋ยวไปเขาไปเขาก่อน ไปเขา ไปเขาก่อน เอ้ยเมียกูกลัวกิ้งกือเด้อทุกคน
ทำมันตรงไหนอ่ะ
เออไม่ได้ท้า
โอ๊ยเอามาทางนี้เอาไปกินก็ได้แล้ว
ก็จะเขียว เออ ไปซะ รถมา รถมา คุณคิดว่าคุณทำได้ไหม คุณ คุณคิดว่าคุณทำได้ไหมเอามา เริ่ม ไอ้เมย์ ไอ้
ทำไม่ได้อะจะเอาไกลแค่ไหนมา เอาไกลแค่ไหนจูน
ลุกขึ้นมา ไป
สามหมื่นแล้วเนี่ย
มันจะไปยากอะไรวะมันจะ
มันจะไปยากอะไรวะแค่สวยแค่นี้
มัน รถมา ไม่ช่วย
รถมาก็หลบรถสิอ๋อ รถมาแค่นี้
วิน
อะไรอ่ะ
มาแล้วเขาขอเล่นบ้างเขาขอเล่นบ้างมันจะยากอะไรถอดมาเลยถอดมาเลย
เออ
ถอดมา แค่ใส่รองเท้าสเก็ตเล่นเนี่ย
เออมันจะไปยากอะไรก็ลองดู
เออ มีรางวัลวะ
ไม่มีหรอก รางวัลคือการได้รู้ว่ามันยากขนาดไหน
มันไม่ยากหรอกมิน
แน่จริงไม่ให้มินจับปะล่ะ
ไม่เออไม่ต้องจับ ไม่ต้องมาจับอะไรเขา ถ้าอยากเห็นหัวป้าแตกก็ไม่ต้องจับ
เอาเอาเลย ลุกสักทีดิ
มันจะไปยากอะไรวะมิน
ก็ลุกสักที
เดี๋ยวสิ
สิบวิ <laughs> เอาดิมัวแต่เล่นอะไรอยู่ลุกดิ
มันจะไปยากอะไรวะมิน ดูทำให้ดู
ว่ามินเป็นเขียดตะป่านะตัวเองเป็นตัวอะไรเอาดิ
พร้อมจะเห็นเซียนหรือยัง
เซียนกบ
ยากไหมยากนะ นะ เฮ้ย อันมาได้วะ เฮ้ยเธอมันก็ไม่ยากนะ
ให้เข่าตึงๆดิอะ มันก็ไม่ยากนะแต่ว่ายืนหนีบอยู่ท่านั้นจะเดินยังไงเหรอเป็นไงถึงมีคนเกาะบอกแล้วว่ามันก็ไม่ได้ง่าย
หัวฟาดพื้น
ไม่ได้ง่ายเลยตายยังเขียด
รถมาหรือเปล่า
ไม่มีรถ ถ้ามีเดี๋ยวเราก็ไม่บอกเธอเองแหละ
วิธีเล่นแบบใหม่คนวัยรุ่นน่ะวัยรุ่นเขาเล่นกันแบบนี้แล้วเดี๋ยวนี้ ยอมแพ้ค่ะยอมแพ้โอเคค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
มันยาก
มันยากแล้วสรุปจะเล่นได้ไหม
มันต้องมีคนสอนไหมอ่ะหรือว่าต้องเป็นด้วยตัวเองอ่ะ อด
ไม่รู้ สำหรับใครนะคะที่เล่นสเก็ตบอร์ดนะคะแล้วเขาเรียกว่าอะไรรองเท้าสเก็ตดิไม่ใช่
โรลเลอร์เบด
เขาเรียกว่าอะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่งนะคะ <laughs> ที่มันเป็นรองเท้าเนี่ยทุกคนถ้าใครที่เล่นเป็นแล้วนะคะแนะนำหน่อยว่ามันต้องใช้คนสอนหรือว่าหัดเล่นกันเองนะคะทุกคนอ่ะสรุปพี่มิน challenge วันนี้พี่มินได้ไปแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะทุกคนแต่ว่าจูนใจดีนะคะจูนจะให้พี่มิน ห้าพัน บาทเพราะว่าพี่มินอ่ะเขาทำได้นะคะคือเขายืนได้แบบยกตัวเองขึ้นมาได้อะไรแบบนี้นะคะซึ่งจูนเองก็ยังทำไม่ได้นะคะทุกคน
ไม่เอาอ่ะ
จริงเหรอ
อืมรอไว้เล่นได้ก่อนแล้วค่อยซื้อคู่ใหม่ให้แล้วกันคู่นี้มันคับอ่ะ
เอา บังคับเหรอ
อืมมันแน่น
อ่ะบอกทุกคนหน่อยอ่ะปิดคลิปเลยละกันปิดคลิปเลยละกันนั่งลงดีๆว่าเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย
ได้แผลไหมอะไรยังไงเดี๋ยวเล่าสิ
ทุกคนคะก็สรุปว่าวันนี้มินเล่นไม่ได้นะคะแค่ยืนก็ลำบากแล้วมันเหมือนมันจะถอยหลังตลอดเวลาแต่ว่าถ้าเล่นเป็นและอากาศเย็นๆแบบนี้คือแบบ ไถสเก็ตไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้มันก็น่าจะสนุกนะแต่ว่ามินเล่นไม่ได้เอาเป็นว่าไหนๆก็ซื้อมาแล้วเดี๋ยวมินจะพยายามเล่นให้ได้ก็แล้วกันนะคะ
ดีมากดีมากซื้อมาแล้วไม่ใช่ว่ามินซื้อนะคะจูนซื้อมาแล้วนะคะทุกคน
และมินเป็นคนอยากได้เองด้วยมินก็อยากเล่นให้เป็นเหมือนกันแต่ว่ามินต้องลองไปหาวิธีดูก่อนว่ามันเล่นยังไงอะไรยังไงนะคะ
อืมแล้วสเก็ตบอร์ดเขาล่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยซื้อ
<laughs>
เล่นให้เป็นเถอะ
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็พี่มินยืนได้นะคะทุกคนเดี๋ยวรอดูคลิปต่อต่อไปแล้วกันนะคะว่าพี่มินจะเล่นได้ไหมนะคะทุกคนก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มินจูนด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไม่ได้ทำคอนเทนต์แกล้งนะ <laughs> บ๊ายบาย